สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงแรกของมือวันที่15เดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะเน้นย้ำนะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะแรงนี้ของปู่สามเงานะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นะคะพระอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
FC ที่ดู เบิ่งแล้วรวยแล้ว ฟังพระอาจารย์อยู่นะ
ค่ะ
นี่ก็ปล่อยไทยเพิ่มนะ
ค่ะ
เพิ่มจาก ตัวเดิมไปหมายเลขเดียวนะ
ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ
แล้วก็เริ่มเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เลขตัวย้ำตัวเดิมก่อนเนาะตัวเดิมมันปักหลัก507เนาะ
ปักหลัก507นะคะ
507
ค่ะ
ตัวเก่าได้ ก็ จะเพิ่มมาตัวหนึ่งวันนี้ก็ให้54543
อันนี้จับคู่แล้ว543นะคะ
ใช่จับคู่แล้ว543
ค่ะ
032
032ค่ะ
732
732ค่ะ
742ที่เพิ่มมาตัวนี้742นั่นนะ
7 ค่ะ
แล้วก็เอาแค่นี้นะมีแค่นี้
ค่ะ
แค่ตัวมันก็น่าจะมี276อยู่เบิงใช่ไหม
จะไม่ได้เลยค่ะอาจารย์คะ
มี276อยู่เบิงเลขเก่า
276นะคะ ค่ะ
เลขท้าย2ตัวนะ
ค่ะ
เลขท้าย2ตัวเอาเฉพาะ บนก่อนเนาะบน
ค่ะ
นี่เฉพาะบน 24
24ค่ะ
43
43ค่ะ
32
32ค่ะ
สองตัว ล่างนะบนล่างนะอีกคู่เนี่ยไปบนล่างนะ67
ค่ะ 67ค่ะ
47อีกคู่นี้ไปบนล่าง
47ล่ะคะ
97ก็67
97แล้วก็67นะคะ
นะไปบนล่างเลยสองตัวนี้นะคู่นี้ สองคู่นี้ไปบนล่าง
ค่ะ 67กับ97นะคะไปบนล่าง
จ้ะ
ค่ะ
มีเลขสาวเยอรมันมา3เลขนะ
ไทยเหรอคะ
สาวเยอรมัน
ไทยเหรอคะ
ไทย
ค่ะ ค่ะ
สาวเยอรมันฝากมา3หมายเลข4หมายเลขทั้ง3ตัวเนาะ3ตัวเขา019
019ค่ะ
2ตัว น่าจะบนล่างนะเขาไม่ได้บอกมาน่าจะบนล่าง83
83ค่ะ
50
50ค่ะ
55
55ค่ะ
แค่นั้นนะ
ค่ะ
ชาวเยอรมันเขาบอกกันโทรหาเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยไปวัดไหนก็ไม่รู้ว่า
ใช่มัน
เนี่ย
รับไม่ได้ รับได้แต่ว่ามันไม่มีคนจดเลขให้เหมือนเดิมค่ะพระอาจารย์
แต่
ก็เลยไม่รับ
เขาไม่คงไม่ว่างนะเดี๋ยวนี้เบิ่งแล้วรวยงานเยอะ
ค่ะเห็นโทรมาอยู่2-3ทีค่ะมันขับรถ
ใช่บอกว่าเขามีงานเยอะก็ดีแล้วนะก็จะได้มีงานทำไป
ค่ะ
มีงานมีกระตังใช้ไปเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
วันนี้ก็มีเลขไทย แค่นี้แหละนะ
ตำรานี้พระอาจารย์ให้แล้วใช่ไหมคะ
ทำเราก็ยังไม่ได้ให้เลยมั้งเลือกให้ไปแล้ว
ตำราวเดี๋ยว
ลมออกหูหูอื้อมึนหัวตึ๊บเลยไม่รู้ว่าให้อะไรไปบ้าง
นะคะเดี๋ยวเบิ่งรวยๆดูแป๊บหนึ่งนะคะพระอาจารย์คะ ค่ะพระอาจารย์
การให้ใหม่ก็ได้เผื่อจะให้สักเลขก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะพระอาจารย์คะ
นี่เอาหวยไทยไปแค่นี้ก่อนนะ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ไทย เน้นบนเนี่ยนะเน้นบนเน้นทั้งบนปาจารย์เนี่ยนะ
ค่ะได้ค่ะ
เห็นบางว่าที่แล้วมันลงล่างไงก็เลยเผื่อมันจะลงล่าง
ค่ะ
7 6 กับ 7เนี่ย
732กับ742เหรอคะพระอาจารย์
732กับ742เนี่ยน่าจะได้เฮฮานะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
มันมี4 4 2เนี่ย4 2 3 2นะเลขมันเดือนนี้มันจะวนเวียนอยู่น่าจะตรงนี้แหละนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
น่าจะมา
ค่ะพระอาจารย์
ผ่านงวดนี้ไปงวดหน้าก็ จะได้รู้เรื่องอะไรกันเนี้ยนะออกหัวออกก้อย
ค่ะพระอาจารย์คะ
<laughs> พรุ่งนี้ที่รอมานาน
ค่ะ
อาจารย์ก็เราลุ้นเหมือนกันนะลุ้นว่าหวยไทยจะเป็นไง
ค่ะ
วันนี้เบิ่งแล้วรวยไปไหนมาบ้าง
วันนี้
ก็พอ
ค่ะหมดเวลาพอดีค่ะพระอาจารย์คะ
ยังไม่หมดเวลาก็ เวลาก็คุยเห็นได้เวลา
<laughs> เวลาพอดีค่ะพระอาจารย์
อันนี้นะครับไปที่ ดูเบิ่งแล้วรวยก็ ดู หลวงพ่ออยู่เนี่ยนะดูพระอาจารย์อยู่นะถ้าเลขไทยเข้าก็ แต่นี้ว่าที่น่าเข้ามากสุดๆก็คือ7นะ
ค่ะ
32กับ7 42นี่นะ32 42เนี่ยน่าจะมาสุดๆแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าใครเข้าก็จะรู้เนาะบัญชีเบิ่งแล้วรวยก็มีนะเลยตรงมาพระอาจารย์ก็ได้ นะพระอาจารย์เบิ่งแล้วรวยมาก็ได้เนาะช่วยกันหน่อยเนาะจะได้ใกล้ๆเคียงเข้าไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ โน่นแหละทอดกฐินนั่นแหละเดี๋ยวไปทอดกฐินร่วมอนุโมทนากฐินร่วมกัน เนาะวันนี้ก็ขอให้ทุกคน
ค่ะ
โชคดีมีใจเลยรอกลางคืนถ้ากลางคืนฝันอีกปล่อยอีกนะ
ได้ค่ะพระอาจารย์
กลางคืนฝันอีกก็ปล่อยอีกนะเพื่อจะมา
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเลยเนาะมีความสุขไป
ค่ะ
กันทั้งครอบครัวจะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ขอพระรักษาเทวดาคุ้มครองเลยเนาะ กิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลยเงินทองไหลมานะชาลิตินะสาธุเจริญพรเลยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการนะคะ สาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทาง จากปู่สามเงานะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางของปูค่ะ ปักลักบนนะคะหา07ค่ะ ปักลักบนหา07นะคะ จับคู่ค่ะหา43 032 732 742 276นะคะ พี่น้องคะ2ตัว2443แล้วก็32นะคะ พี่น้องคะบันนี้2ตัวบนล่างค่ะ67กับ97นะคะ พี่น้องเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นอกจากแนวทางของปู่สามเงาแล้วนะคะมื้อนี้ปูแล้วก็มีแนวทางของสาวเยอรมันมาฝากพร้อมนะคะ พี่น้องคะแนวทางของสาวเยอรมันมี019นะคะ83 50แล้วก็55นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากปู่สามเงานะคะ กับสาวเยอรมันนะคะ พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าว่าอยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่สามเงาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พี่น้องคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ